ผมวิรัช พิมพะนิตย์ พรรคเพื่อไทยจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ก็ได้ฟังคำตอบของท่านรองเลขา สามสิบแปดนาที ก็ คิดว่ายาบ้าหรือยาเสพติดก็คงถึงเวลาที่จะปปสจะจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ขอขอบคุณ ท่าน นายกแพทองธารชินวัตรนะฮะ พร้อมทั้งคณะรัฐมนตรีทุกท่าน ที่ ดีเดย์วันที่สามสิบ มกรา จะเป็นการปราบยาบ้าและซีลชายแดนให้เห็นผลภายในหกเดือน และอีกอย่างหนึ่ง ก็ มีคำพูดที่เรื่องยาบ้า ที่ดีที่สุดในประเทศไทย จากปากท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎร แห่งประเทศไทย วันนี้ ผมกราบเรียนท่านประธานครับ ผมอยากได้คำแนะนำ จากท่านประธานอีกสักครั้งครับ ผมจะได้จดจำและก็บันทึกไว้อีกสักครั้งเพื่อ เป็นภารกิจในการที่ทุกท่านจะปราบยาบ้าขอขอบคุณครับท่านครับ